สวัสดีครับครูไตเติ้ลนะครับวันนี้จะมาแนะนำกีฬาแนวใหม่นะครับโยคะฟลายเนาะสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายอย่างท้าทายนะครับตอบโจทย์มากเลยสำหรับโยคะฟลายท่าวันนี้นะครับเป็นท่าง่ายๆครับยืดกระดูกสันหลังนะครับสามารถช่วยเพิ่มส่วนสูงให้เราได้ด้วยนะท่าไม่ยากเลยครับยืนให้เท้าชิดกันมือจับผ้ากว้างกว่าเอวนะครับและหายใจเข้ายืดอกกดไหล่ หายใจออกครับเหยียดหลังไปถอยน้ำหนักเนาะแอนอกกระดกสะโพกครับน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าไหล่และมือไม่เกร็งเกินไปนะครับหายใจเข้าดึงตัวขึ้นตัวโค้งหลังโก่งเกร็งเข่าเกร็งท้องนะครับจะได้ไม่เจ็บหลังเนาะดูอีกครั้งครับหายใจเข้า และออกค่อยๆเหยียดไปด้านหน้ามือผ่อนหัวไหล่ไม่เกร็งเกินถอยน้ำหนักส้นเท้าและขึ้นช้าๆครับผมหายใจเข้า โอเคนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับวันนี้นะครับและคราวหน้าจะมีท่ายากๆมาแนะนำขึ้นเรื่อยๆนะครับสนใจได้ที่ Athena Yoga Studio นะครับผมวัชรพลครับตรงข้ามสำนักงานเขตสายไหมครับผมวันนี้สวัสดีครับ